คุณผู้ชมคะเนชั่นทีวียังคงตามติดผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังน้ำท่วมในพื้นที่อุบลราชธานีนะคะ เพราะว่านอกจากบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเสียหายไปหลายร้อยหลังคาเรือนแล้ว นาข้าวที่กำลังตั้งท้อง ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวอีกไม่ถึง 2 เดือน ก็ถูกน้ำท่วมเน่าตายเสียหายไปหลายพันไร่แล้วค่ะ ลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ กับคุณKRISSAMETH โลโหค่ะ
นาข้าวสีเหลืองทองในที่นาของชาวบ้านบ้านกอก ตำบลบ้านกอก อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานี หากมองอย่างผิวเผิน นี่น่าจะเป็นนาข้าวที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว แต่ความเป็นจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะสีเหลืองทองที่เห็น คือสีของต้นข้าวที่ถูกน้ำท่วมจนเน่าเสียหาย หลังจากมวลน้ำจากลำเซบาย ล้นตลิ่งหลากเข้าท่วมในช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาชาวบ้านที่ตำบลบ้านกอกบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าปีนี้นาข้าวสวยกว่าทุกปี ถ้าหากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้สำเร็จก็จะสามารถนำข้าวไปขายมาใช้หนี้ได้ แต่หลังจากที่น้ำท่วมเข้ามานะครับนาข้าวทั้งหมดตอนนี้ได้รับความเสียหายหมดแล้ว และถ้าเป็นแบบนี้ยังคิดว่าจะได้กินข้าวอยู่ไหมครับพ่อปีนี้
บ่มีโอกาสครับบ่มีโอกาสว่าสิได้กินเพราะว่า น้ำมันท่วมคือเขานี่มันสิ เสียหายหมดเลยครับ ปีนี้ก็ บ่มีข้าวสิกินเลยเพราะว่าข้าวน้ำได้ท่วมของผมนี่ท่วมเบิดสู่ให้แม้แต่ต้นเดียวก็ บ่เหลือนะครับ
คือปกติข้าวที่เราเก็บไว้กินแล้วเก็บไว้ขายแล้วมันต้องเก็บไว้ทำพันธุ์ข้าวด้วย
ครับผม
แล้วปีนี้ทำยังไงครับไม่เหลือสักไร่เลย
ปีนี้ก็ต้องไปหานะครับก็ต้องไปหา ที่ไหนเขามีขายก็ต้องหามาทำถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่มี อะไรทำเพราะว่าเราเป็นชาวนาไงอาชีพของเราก็คือทำนา ทำนาก็รอน้ำฝน ไม่ได้ทำนาปังไม่มีน้ำหน้าแล้งนี่ มันก็ไม่มีน้ำ
เฉพาะพื้นที่บ้านกอกหมู่ 4 5 และ 6 มีนาข้าวเสียหายกว่า 5,000 ไร่ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นต้นข้าวที่อยู่ในช่วงตั้งท้องใกล้ออกรวง หากนับจากวันนี้ไปไม่ถึง 2 เดือน ก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากมวลน้ำที่ไหลทะลักมาท่วมเพียงไม่กี่สัปดาห์ แต่ได้สร้างผลกระทบให้กับชีวิตของชาวบ้านที่นี่ไปอีกนับปี เพราะนอกจากจะไม่มีเมล็ดพันธุ์ข้าวไว้เพาะปลูกในฤดูกาลหน้าแล้วยังไม่มีข้าวไว้กินและขายเพื่อนำเงินมาใช้หนี้จากการกู้ยืมมาลงทุนทำนาในปีนี้ด้วย ขณะที่การทำนาปลังทดแทนข้าวนาปีที่เสียหาย ยิ่งไม่มีความเป็นไปได้ เพราะที่นี่อยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำ1 ปีจึงทำนาได้เพียง1 ครั้งเท่านั้น
ลำบากครับ ลำบาก ต้องซื้ออย่างเดียวครับไม่มีครับ ต้องซื้ออย่างเดียว เพราะว่า อย่างที่เห็นนะครับบางคนก็ ไม่เหลือเลย ของผมเหมือนกันไม่เหลือเลย ไม่ได้เกี่ยวเลย เนี่ยที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยไม่ได้เกี่ยวไม่ได้อะไร ไม่รู้จะไปพึ่งที่ไหน ก็ต้องซื้อ
เพื่อยืนยันให้เห็นว่าผลกระทบจากน้ำท่วมนาข้าวจะสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านไปอีกอย่างน้อย 7 เดือน หรือจนกว่าจะถึงฤดูการทำนาอีกครั้ง ผู้ใหญ่บ้านบ้านกอกพาทีมข่าวเนชั่นทีวีขึ้นไปสำรวจดูข้าวในยุ้งฉางที่ขณะนี้เหลือข้าวอยู่ไม่ถึง 10 กระสอบ และเมื่อนำไปสีแล้วคาดว่าจะใช้กินได้ประมาณ 2-3 เดือนเท่านั้น นั่นหมายความว่าหลังจากที่ข้าวในยุ้งฉางหมดลงก็ต้องซื้อข้าวมาไว้กินซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับผู้ที่มีอาชีพทำนา วันนี้ภายในหมู่บ้านมีการเรียกประชุมชาวบ้านเพื่อสำรวจความเสียหายของนาข้าว หลายคนสะท้อนว่าอยากให้ภาครัฐเร่งจ่ายเงินค่าชดเชยเยียวยาให้เร็วขึ้นและหาทางช่วยเหลือชาวนาที่นาข้าวได้รับความเสียหายบางส่วนซึ่งจะไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับค่าชดเชยเยียวยาเพราะตามหลักเกณฑ์ผู้ที่จะได้รับเงินส่วนนี้นาข้าวต้องเสียหายโดยสิ้นเชิงแต่ในความเป็นจริงแม้นาข้าวของชาวบ้านส่วนหนึ่งจะไม่ถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมดแต่ต้นข้าวที่รอดตายมาได้ก็ไม่เพียงพอที่จะเก็บเกี่ยวและนำมาบริโภคให้ผ่านพ้นถึงปีหน้าได้ แสวงรูปดีถ่ายภาพ KENG KRISSAMETH โลโห ศูนย์ข่าวภาคอีสานเนชั่นทีวี รายงาน